สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พลอยเป็นคนที่เมื่อเจออากาศเย็นนะคะ จะมีอาการแสบคอ น้ำมูกไหล คัดจมูก น้ำตาคลอ ปวดเบ้าตา แล้วก็ พอปวดนานๆเข้าเนี่ย ก็จะมีอาการปวดหัวร่วมด้วยนะคะ เป็นอย่างนี้มานานมากเลยค่ะ ไปหาคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอแนะนำว่า ให้ทานยาแก้แพ้ เราก็ทานยาแก้แพ้มาตลอดเมื่อมีอาการค่ะ ก็เป็นเป็นหายหายไม่หายขาดสักทีนะคะ พลอยก็เลยหันไปหาสมุนไพร อาหารเสริมวิตามินต่างๆนะคะ พลอยก็ทาน หาทานมาหลายตัวมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่ดีขึ้นยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ จนกระทั่งพลอยได้มาเจอกับตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยูคอนะคะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีออยอ มีมาตรฐาน การผลิตที่ดีมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมหลักๆก็คือน้ำมันจมูกข้าวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ สาเหตุที่เราเป็นๆหายๆไม่หายขาดสักที เนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ อยากให้ทานอาหารเสริมตัวนี้เลยนะคะ ช่วยได้จริงๆค่ะ พลอยทานมาแล้วหนึ่งกล่องนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องที่สอง ก็เหลือนิดหน่อยนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากค่ะ ใกล้จะหายขาดแล้วนะคะ วิธีทานนะคะก็ ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ทานง่ายค่ะ เป็นเม็ดแคปซูล ดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีค่ะ หาซื้อได้จากตัวแทนนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสองฟรีหนึ่ง รีบกันเลยนะคะ